สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้คุณตาวิถีไทย จะพาท่านผู้ชมมาเลาะดู ถนนคนเดินเนาะครับเนาะ อยู่บ้านท่าแฮ่ของเฮานี่แหละนี่มีอยู่ที่บริเวณท่าเรือเนาะเพิ่งสิเริ่มใหม่ๆคนก็ยังบ่หลายปานใดเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิมาเลาะเบิ่งว่า มีคนขายต้นไม้ไหมอยู่แถวนี้เนาะส่วนว่าอาหารการกินนี่ต้องมีแน่นอนนี่มีของเล่นเด็กๆด้วย เนาะเดี๋ยวคุณตาไปเลาะเบิ่งพาท่านผู้ชมไปเลาะดู เช็คดูราคาต้นไม้ว่ามีไหมมีคนมาขายต้นไม้ไหม ถนนคนเดินนี่ ชมรม คนรัก ดนตรี อยากมืดจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่มาเจอแล้วมาเจอคนขายต้นไม้แล้วท่านผู้ชม เป้าหมายของเราอุ้ย คุณตาวิถีไทยหมักต้นไม้มงคลอยู่แล้ว เดี๋ยวมาถามดูโอ้
ต้นไม้ไหมจ๊ะ ต้นไม้มงคลจ้า
คุณยายอุ้ยมีแต่ต้นไม้
มีหลายอย่างนะจ้าดูเลือกดูได้ก่อนนะคะ
มีแต่ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้โห
ขายไม่แพงเลยจ้า
ถามราคาได้ไหมคุณยาย
ได้จ้าถามได้ต่อได้เลยจ้า
ปา โท
มาสิฝ่าไป
สวยๆทั้งนั้นเลยนี่มีลูกค้าโอ้ยายเพิ่นมีลูกค้าพอดี
คนมาเอาต้นไม้อยู่
เพิ่นสั่งต้นไม้เอาไว้ท่านผู้ชม
ถามได้ต่อได้เลยนะจ๊ะ
เห็นไหมต้นไม้ราคาถูกๆ10
ไม่แพงจ้า
บาทอันนี้มี
คนมาต้นไม้จ้า
เอาให้ยาย เพิ่นขายต้นไม้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ดูข้างในมันถูกไหม ป้านี่ลูกค้าเพิ่นมาซื้อ
ค่ะ
ป้าขายดีขนาดคุณยายขายดีขายแลกแหกหมาน
เรามัน น่ารักเนี่ยเราทำเรายังเราทำเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เปลี่ยนใหม่อีก
คุณยาย มาขายถนนคนเดินนี่มาขายกี่วันแล้วจ้านี่
อ๋อเพิ่งมาวันแรกจ้า
โอ้มาวันแรก
จ้าแวะดูก่อนได้นะคะ
สวยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมเอ
ไม่แพงค่ะแวะดูก่อนได้นะค้ะ
ย อ้อมเพชรก็สวยๆทั้งนั้นเลย ออมชมพูออมชมพู มีเงินไหลมาเฮาสิเบิ่งว่าคุณยายเพิ่นมีต้นไม้อย่างแน่เนาะ แล้วเราจะค่อยมาถามราคาอันนี้เทียนฝรั่งสวยๆ นะท่านผู้ชม อันนี้แก้วสารพัดนึกโอ้โห สวยๆ พญาเสือโคร่งก็มีนี่ นางพญาคราทองแสงเงินแสงทอง มีแต่ต้นไม้งามๆเนาะยายเนาะฮกหลงก็มี อันนี้ต้น
ภู
ภูกะไอปีกนกภูปีกนก
ปีกนก
อ๋อเท่าไหร่จ้ายายนี่
อ๋อเอา 50 บาทแล้วกัน
เอาโห
50 บาทพอ
คือขายถูกแท้อันนี้เสน่ห์จันขาวใช่ไหมจ๊ะนี่
เสน่ห์จันขาวค่ะจันขาวแม่เพิ่งออกสามใบกำลังสวยเลยจ้า
อ๋อ
ไม่แพงนะจ๊ะเอาลง100 เดียว100 เดียว100 เดียวจ้ะ
สวยมากเลย อ้าวมี 10 บาทด้วย โอ้โหดูดูดู
เลยลูก
ดู10 บาท
ต้นงาม
งามอีหลีได้ 10 บาท
ต้นไม้มงคลทั้งนั้นเลยเด้
โอ้โห เดี๋ยวดูคุณยายเพิ่นขายของก่อน แล้วเราจะค่อยถาม ต้นไม้สวยๆ ราคา 10 บาทท่านผู้ชมเอ้ย พิลึก ถึกแสนถึก
เดี๋ยวบอกไม่รู้จักชื่อเดี๋ยวยายบอกให้ลูก อันนี้แสงเงินแสงทองลูก
นะแสงเงินแสงทอง
อันนั้นก็ขาย50ที่นี่10 บาทเองเด้อ
โอ้โห
เนี่ยแสงเงินแสงทองเขากำลัง
ลูกค้าลูกค้าลูกค้า
ใช่แสงเงินแสงทองแล้วแต่
เอามาเบิ่งต้นนี้
แล้วแต่เลือก
อ้าย 10 บาท
มาเยอะด้วย
ท่านผู้ชมเอ้ย
อันนี้ 10 บาทหมด 10 บาท อันนี้เศรษฐีเรือนนอกลูก
นั่น
เรือนนอก อยากได้อันไหนหยิบมาเลย อันนี้มันยังไม่
บอก
อันนี้เขาเรียกว่าฤาษีผสมลูกฤาษีผสมมีหลาย
ถนนคนเดินท่านผู้ชมเอ้ยดู คนก็กำลังมา นี่นี่มีของเล่นพร้อม
นกยูงแดง
เด้งดึงของเด็กๆ เนาะ มีร้านค้าร้านขนมเด้ เอ้า แม่นไผที่ยังบ่เคยลงมาเที่ยวเนาะ ชุมชนท่าแร่ของเฮานี่ยังมีถนนคนเดินทุกวันเนาะ อยากเชิญชวนให้มาเที่ยว นี่ขนมโตเกียวข้างๆ นี้นี่ ประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นพร้อม
ก็
แล้วก็คุณตาวิถีไทยก็มาเที่ยวถนนคนเดินคือกันเนาะ
<laughs>
คุณยาย
บาทแล้วลูก
ปาโท
ขายไปอย่างนั้นแหละ
ต้นไม้งาม
ขายอยาก
คุณตาวิถีไทยฮกหลง เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยก็สิเอามาขายบ้างเนาะ
ดินมันไม่น้อย
เอ้ย คุณยายเพิ่นมีลูกค้า
เก่งไหมลูก
ต้นละ 10 บาท 10 บาทเท่านั้นได้ท่านผู้ชมเอ้ย
10 บาท 10 บาท
ขายราคาถูกๆ
ไอ้พวกนี้มันยังเพิ่งจะลงมันก็เลยยังไม่
อ๋อ เหรอครับ
ปรับตัวขึ้นมา พวกนี้มันเพิ่งจะลง
10 บาท ฤาษีผสม
เศรษฐีใหม่ก็ 10 บาทนะจ๊ะเศรษฐีใหม่เนี่ย
โอ้เศรษฐีใหม่ก็ 10 บาทแค่นั้นเอง
เศรษฐีใหม่ก็ 10 บาท
ไป
มีทุกอย่างเลยจ้า
เอ้า ใครที่ยังไม่มายังไม่เคยมาชมถนนคนเดินเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นี่เห็นบอกไปนักท่องเที่ยว มาเที่ยวชมถนนคนเดินเฮานี่มาเลาะเบิ่งซื้อขนมของกินซื้อต้นมงต้นไม้เนาะอ้าว ได้การได้การครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็คุณตาวิถีไทยก็พามาชมถนนคนเดิน ซึ่งมีต้นไม้มีขนม มีอาหารการกินเยอะแยะมากมายที่อยู่ด้านในเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่ง 6 โมง ยังบ่ทันได้ค่ำปานใด เดี๋ยวก็สิประมาณสักทุ่มขึ้นไปนี่อาจสิมีคนมาเที่ยวมาชมมาซื้อ เที่ยวชมชิมช็อปนะ แล้วก็มีต้นไม้ด้วยเนาะ เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่น เอาประชาสัมพันธ์ด้วยยาย
เลยจ้า มาดูนะจ้า ถนนคนเดิน
มีต้นไม้
ท่าเรือ มีของกินเยอะแยะ น้ำ มีเพลงฟังด้วย
โอ้
ถ้าอยากได้ต้นไม้ เลี้ยงต้นไม้ รักต้นไม้ มาที่ร้านนี้นะจ๊ะ
เอ้ย คักคัก บ้านท่าแฮ่เฮา มีถนนคนเดิน นั่น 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 เอาประชาสัมพันธ์ต้นไม้ต้นละ 10 บาทหน่อยยาย
10 บาท 10 บาท มีทุกอย่างเลย ฤาษีผสมมี 5,000 นะ 5,000 นะจ๊ะ ติดถือเรือนนอก แสงเงินแสงทองกวักพระพรหม แคะอะไรวะ ลิ้นมังกรแคะ
โอ้โห
ลิ้นมังกรแคะนะจ๊ะ
เอามาเพิ่มอีก ลูกค้าติดใจอยากได้อีก
อันนี้ด้วยจ้ะพ่อ
รวยไม่เลิก
รวยไม่เลิก
เอาอีก แสงเงินแสงทอง
อันนี้แสงเงินแสงทอง
ลุกมาซื้ออีกรอบสองท่านผู้ชมเอ้ย พูดนะ
แสงเงินแสงทองใส่กัน
เอ้ย
10 บาท นี่เลือกดูก่อนนี่ลูก
โอ้โห
นี่อ้อมเพชรก็สวยนะจ๊ะลูก อ้อมเพชร
เงินไหลมา
เห็นไหม อันนี้คานกยูง
เฮ้ย นี่สวยว่ะ มึงเบิ่ง
อันนั้นเฟิร์นลูก เฟิร์นธรรมดา
เอาไว้แค่นี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยมาเนาะ หรือว่านักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมา อยากจะมาเดินถนนคนเดิน นี่บ้านท่าแร่ มีขนม มีของกิน มีอาหาร มีขนมโตเกียว มีลูกชิ้นปิ้งเนาะ ตำบักหุ่ง มีน้ำดื่มนะ ใครที่มีลูกมีหลานมีครอบครัวว่างๆเว้นเนาะ ก็มาเดินเล่นมาเดินชมมา หรือจะมาดูต้นไม้สวยๆ ไม้มงคลราคาถูกๆ จากคุณยายท่านนี้เนาะ เอาแค่นี้แล้วท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมถ้าอยากดื่มด่ำสัมผัสบรรยากาศก็ถ้าหากว่าแวะมาที่ท่าแร่ก็อยากเชิญ นี่ถนนคนเดิน ริมหนองหานเนาะท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชม